คุณครูขาสำหรับ อี พี นี้เราจะเริ่มเอา พี เอ มาทำแล้วนะคะคุณครูขาก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากที่คุณครูไปโหลดแบบฟอร์ม พี เอ ของคุณครูนะคะ ข้อตกลงในการพัฒนางานในเน็ตหรือว่าของกคศมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยคุณครูก็จะต้องเลือกแบบฟอร์มที่มันตรงกับวิทยาฐานะของคุณครู เพราะว่าในส่วนของประเด็นท้าทาย แล้วก็ในส่วนของเนื้อหามันจะแตกต่างกัน เลือกมาให้ตรงกับของตัวท่านเองแล้วสมมติว่าอย่างของคุณครูวันเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการก็เลือกแบบฟอร์มมาให้ตรงนะคะ ทีนี้พอได้แบบฟอร์มมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่คุณครูก่อนที่คุณครูจะเริ่มกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มนะคะ คุณครูวันอยากแนะนำว่าคุณครูควรจะ ไปดู พี เอ พี เอ สอง เนาะซึ่งมันเป็นแบบประเมินผลการพัฒนางานที่กรรมการเขาจะประเมินเราค่ะ ว่าเขาจะประเมินอะไรเราบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราทราบคะแนนนะคะ แล้วก็ทราบว่าตัวชี้วัดที่กรรมการจะประเมินเนี่ยมีอะไรบ้าง มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเตรียมชิ้นงานนะคะ ให้ตรงตามตัวชี้วัดไล่มาดังนี้นะคะอ่ะอย่างหนึ่งร้อยคะแนนที่เราจะประเมินเนี่ยนะคะ ส่วนที่หนึ่งทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าจะมีอยู่ทั้งหมดหกสิบคะแนนใช่ไหมคะ ซึ่งหกสิบคะแนนนี้จะมีทั้งหมดสามด้านนะคะสามด้านเนี่ยก็คือสิบห้าตัวชี้วัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านการจัดการเรียนรู้อันนี้แปดตัวชี้วัด ด้านการส่งเสริมสนับสนุนนี่สี่ตัวชี้วัด แล้วก็ด้านที่สามนะคะ ด้านพัฒนาตนเองนี่สามตัวชี้วัด ในตัวเนี้ยท่านจะต้อง คะแนนเนี่ยมันก็หกสิบคะแนนเนาะ แล้วก็ในส่วนของประเด็นท้าทายอีกสี่สิบคะแนน ทีนี้ค่ะ ถ้าคุณครูนะคะไปโหลดเกณฑ์นะคะ ในคู่มือเล่มสีชมพูที่ที่เคยแนะนำกันไปนะ เล่มสีชมพูที่ควรแนะนำกันไปนะคะ มันจะอยู่อาจถ้าถ้าอย่างวิทยาฐานะชำนาญการนะคะ ตัวแบบประเมินที่กรรมการจะประเมินเรานะคะ ที่มันระบุตัวชี้วัดนะคะ ทั้งสิบห้าตัวชี้วัดนะคะ เอ่อมันจะอยู่ใน หน้าแปดสิบนะคะอันนี้ของชำนาญการของชำนาญการนะคะ อยู่ในหน้าแปดสิบทีนี้มันก็จะลงรายรายละเอียดบอก เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราจะต้องเตรียมชิ้นงานอย่างนี้นะ เวลาประเมินแปดตัวชี้วัดสี่ตัวชี้วัดสามตัวชี้วัดเนี่ยฉันจะต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรบ้าง คุณครูก็จะได้เตรียมข้อมูลไว้ก่อนที่จะเริ่มเริ่มกรอกนะคะ เพราะว่าคุณครูก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่า คะแนนเนี่ยถ้าเป็นครูชำนาญการ ถ้าประเมินออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้าคะแนน แต่ถ้าเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษ เราจะได้เราจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าคะแนนถึงจะผ่าน เพราะฉะนั้นเราไปดูคะแนนก่อนว่าเราก็ดูตัวชี้วัดก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็เอามาทำเวลากรรมการเขาไล่ดูประเมินมีตัวนี้ไหมมีตัวนี้ไหมแล้วมีเนี่ยได้ระดับเท่าไหร่หนึ่ง สอง สามหรือสี่คะแนน เราอยากให้มันได้เยอะๆ เราก็ก็ต้องเอาเกณฑ์ที่กรรมการจะประเมินใน พี เอ สองเนี่ยมาเตรียมก่อนก็ได้ มาเตรียมก่อนที่จะเขียนนะคะ โอเค พอท่านเตรียมแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็เอาฟอร์มมาเปิดเลยทีนี้นะคะ เอาฟอร์มที่เขาเรียกว่าข้อตกลงในการพัฒนางานของท่านเนี่ยมาเปิดเลยนะคะ มาเปิดเลยว่า พี เอ หนึ่ง พี เอ หนึ่ง ของท่านนะมาเปิดเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำนะคะ อันนี้ครูวรรณขออนุญาตยกตัวอย่างในคู่มือเล่มสีชมพูนะคะ แบบฟอร์มก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะสำคัญคือท่านต้องดูว่า หัวข้อข้างบนน่ะมันเป็นวิทยาฐานะของท่านหรือเปล่านะคะ ข้อมูลก็ ก็มีประจำปีงบประมาณแน่นอนค่ะ ของเราก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็ ระหว่างวันที่นะคะ ท่านก็ ใส่ลงไปนะคะ ชื่อสถานศึกษาข้อมูลเงินเดือน อันนี้ก็เป็นข้อมูลของคุณครูเองใช่ไหมคะ พอคุณครูใส่เสร็จนี่ค่ะ มาเลือกประเภทของห้องเรียน ถ้าคุณครูสอนมัธยมเหมือนครูวานหรือว่าสอนประถม คุณครูก็เลือกห้องเรียนวิชาสามัญหรือวิชาพื้นฐาน ถ้าคุณครูสอนประถมวัยก็ติ๊กประถมวัย ถ้าคุณครูสอนห้องเรียนการศึกษาพิเศษก็ติ๊ก อันนี้ก็คือให้ให้ติ๊กแล้วก็เลือกตาม ตามเขาเรียกประเภทห้องเรียนของคุณครูนะคะ ทีนี้ค่ะ ข้อตกลงในส่วนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นในเรื่องของ ภาระงานในอันแรกเลยจะเป็นชั่วโมงสอนตามตารางสอน คลิปนี้ก็อยากจะให้ให้คุณครูมาเน้นตรงนี้ให้ความสำคัญนะคะ ในแบบฟอร์ม นะคะ ข้อตกลงในการพัฒนางานตัวนี้เขาให้คิดเป็นชั่วโมง นะคะ ก็จะมีบางโรงเรียนนะคะคุณครูที่ยังใช้ห้าสิบนาทีอยู่นะคะ ถ้ายังใช้ห้าสิบนาทีอยู่คุณครูก็จะต้องเอาชั่วโมงห้าสิบนาทีของคุณครูตามตารางนั้นนะคะ มาปรับให้เป็นชั่วโมงให้เรียบร้อยก่อน นะคะ แต่ข้อเสียมันก็คือเมื่อปรับเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ คุณครูหลายท่าน มักจะมีชั่วโมงสอนเนี่ยตามตารางสอนเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานหรือต่ำกว่าภาระงานขั้นต่ำที่กคศกำหนดนะคะนี่ก็ ก็ต้องดูเป็นพิเศษเนาะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไปดูเป็นพิเศษ แต่ถ้าเทอมหน้าเนี่ยถ้าโรงเรียนไหนปรับเป็นหนึ่งชั่วโมงได้แนะนำว่าควรปรับเป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันจะกระทบกับคุณครู เนื่องจากห้าสิบนาทีบวกห้าสิบนาทีบวกห้าสิบนาทีพอมาบวกกันทุกทุกคาบแล้วพอมานับเป็นชั่วโมงนับเป็นนาทีแล้วเนี่ยต่อสัปดาห์นะคะ คุณครูจะไม่ผ่านนะคะ คือต้องปรับให้เป็นชั่วโมงก่อนนะคะ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็อันนี้คือยึดตามแบบฟอร์มนะคะ ทีนี้ค่ะถ้าถ้าเป็นปฐมวัยนะคะคุณครูชั่วโมงสอนของคุณครูตามตารางสอนจะต้องไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้เอาเอาเอาเรื่องแค่ชั่วโมงสอนก่อนนะคะ เราคุยกันถึงเรื่องชั่วโมงสอนนะคะ ถ้าเป็นมัธยมศึกษา นะคะ มัธยมศึกษาก็ไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์ของคุณครูถึงไหมคะ เอาถ้าถึงก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้คุณครูทำตามแล้วก็มาไล่ไปถึงชั่วโมงสอนของท่านนะคะ ทีนี้งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็ ก็เป็นงานที่สถานศึกษาเขาให้ให้เราทำที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวกับการศึกษาของเด็กนะคะ ก็ควรจะมีคำสั่งของโรงเรียนนะคะ ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่างานแนะแนวกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานวิชาการกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานกิจการนักเรียนกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งตัวหลักฐานตัวนี้เวลาเวลาที่ท่านเอามาแนบอะค่ะ หรือเอามาให้กรรมการที่ท่านแต่งตั้งมาประเมินเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ คือมันง่ายกว่าที่เราจะไปนั่งคิดเองว่า เอ้ย ไองานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เนี่ยของฉันเนี่ยทำกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้ามันออกเป็นคำสั่งของโรงเรียนมันก็จะง่าย หรือว่างานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะคะ โอเคเนาะ ถ้าท่านทำในส่วนนี้เสร็จนะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงส่วนที่สองที่เป็นงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครูนะคะ ในแต่ละด้านซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ช่อง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันแต่ละช่อง อย่าลืมเหมือนที่บอกนะคะว่า คุณครูต้อง เอาเกณฑ์ที่จะประเมินนะคะ เกณฑ์ที่จะประเมินที่ เราไปเอาของ พี เอ สอง มาเป็นแบบประเมินที่กรรมการจะประเมินเรานะคะ ตาม สิบห้า ตัวชี้วัดนะเราเอามาเขียนลงว่าเราจะทำอะไรบ้าง คือเอาตามตัวชี้วัดเลยมาเขียนลง คุณครูก็ต้องเขียนเป็นของใครของเราใช่ไหมคะ เขียนในบริบทของของเราโดยโดยยึดตาม วิชาที่เราสอนนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวรายละเอียดในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกัน เดี๋ยวท่านไปทำในส่วนแรกของท่านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ